สวัสดีครับผมวันนี้ขอเป็นตัวแทนของเฮียกำพลนะครับ มาดูงานเป็นอาคารห้องพักทั้งหมด 26 ห้องนะครับผมเรียงกันเลยใช้ผนังร่วมกันความสูงอยู่ที่ 3 เมตรนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปคุยกับทางลูกค้าก่อนดีกว่าสวัสดีครับพี่เป๊ปครับสอบถามเบื้องต้นไหมครับว่าอันเนี้ยสร้างเนี่ยไปรู้จักวัสดุอะไรอย่างนี้มายังไงพี่
ก็เห็นใน Facebook
อ๋อเคยใช้มาก่อนไหมพี่
ของแกที่แกทำยังไม่เคยใช้ครับ
อ๋อเหรอ
แต่เห็นแล้ว เห็นมาหลายปีแล้วก็เลยยังไม่ได้จริงจัง
อืม อ๋อ อ๋อ
แต่คราวนี้พอดีเจ้านายมีโครงการจะ ทำหอพักเพิ่มก็เลยแนะนำตัวนี้ให้แก
อ๋อ
ซึ่งมันมีข้อดีคือมันสามารถ ย้าย
ใช่ถอดออก
หรือถอนได้ก็เลยตกลงมาใช้วัสดุตัวนี้
อ๋อ ตรงหน้างานตรงนี้ใช้เวลาประมาณกี่วันครับพี่
2 อาทิตย์
จากคำนวณจากการลงงานวันแรกของเราเนี่ยประมาณ 12 วันเนาะที่ช่างแจ้งมาว่าเสร็จแล้วรวมติดตั้งทุกอย่างเลยตอนนี้ก็เหลือแค่งานประปางานน้ำ
อ่าฮะ ใช่ครับ
แล้วนี้รู้จักเฮียกำพลมายังไงครับ
ดูใน Facebook
อ๋อดูใน Facebook เลยยังไม่เคยเจอ
ใช่ ยังไม่เคยเจอ
ตอนแรกเฮียกำพลเขาก็จะมาเองทีนี้พอดีติดงานที่กรุงเทพเพราะว่าแกจะต้องเอารถไปด้วยถามนิดนึงพี่ความพึงพอใจเป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็เจ้านายก็
สิ่งตรงนี้
happy แกบอกว่าเร็วมาก
ขอบคุณพี่เบิร์มากเลยครับผมจากที่คุยกับทางพี่เจ้าของโครงการเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูบ้านตัวบ้านของตรงนี้นะครับจะเป็นห้องพักผนังร่วมกันอยู่ตรงกลางเนาะทั้งหมด
ได้ครับ
26 ห้องฝั่งละ 13 ห้องใช้แผ่นฉนวน ISOWALL 4 นิ้วความสูงจากจั่วตรงกลางนะครับอยู่ที่ 3 เมตร slope ลงมาตรงนี้2เมตร50เพื่อให้น้ำลงมาที่หน้าบ้านตรงนี้ด้านนอกใช้เป็นอลูมิเนียมสีขาวหมดเลยเพราะว่าไม่เป็นสีอลูมิเนียมข้างบนจะเป็นฉาบโค้งเห็นไหมครับ ข้างบนก็จะมีตัวครอบปิดหน้าโฟมสำหรับแผ่น roof ข้างบนอันนี้หลังคาที่พูดถึงนะครับจะเป็นหลังคา roof ISOWALL 3 นิ้วนะครับผมด้านบนเป็นสีเทาเข้มนะครับผมจะใช้เป็นหลังคา roof หมดเลยตัวหน้าแผ่นเรามีตัว flashing ครอบให้เรียบร้อยหมดเลย แล้วก็ตัวประตูนะครับผมก็เป็นเฟรมวงกบปกติเลยเราหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปแล้วก็กระจกก็จะเป็นกระจกบานเลื่อนสลับอันนี้ซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปเหมือนกันจริงๆห้องนี้มันเป็นห้องพักสำหรับคนงานของทางลูกค้าเนาะลูกค้าทำห้องพักไว้รองรับคนงานห้องขนาด2เมตร50คูณ4เมตรสำหรับ1คนอยู่นะ1คนอยู่1หรือ2คนอยู่เนาะตัวข้างในเนี่ยเราจะเก็บด้วยอลูมิเนียมสีขาวทั้งหมดเลยคืองานตรงนี้เราทำงานจากที่คุยตะกี้เนาะที่เราเริ่มติดตั้งอยู่ที่ประมาณ12วันทั้งหมด12วันเราก็จะเก็บงานให้หมดเรียบร้อยตอนนี้เหลือแค่งานไฟฟ้ากับงานประปาเท่านั้นแต่งานของงานติดตั้งแผ่นฉนวนเนี่ยเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เนาะเดี๋ยวเราไปดูความเรียบร้อยกัน อย่างห้องนี้ก็เหมือนกันเลยเช่นเดียวกันนะครับผมก็จะเป็นอลูมิเนียมสีขาวเดี๋ยวเรามาดูเป็นภาพกว้างๆกันตรงนี้นะครับถ้าเป็นเฉลี่ยต่อห้องนะครับจะอยู่ห้องที่ประมาณ 60,000 นิดๆเองครับผมเฉลี่ยต่อห้องนะใครสนใจอยากทำโปรเจกต์ที่จะเป็นบ้านเช่าบ้านพักคนงานหรือจะเป็น รีสอร์ทที่พักอาศัยหรืออยากจะได้ห้องที่มันใหญ่กว่านี้อยากจะให้ออกแบบยังไงลองติดต่อมาได้ครับผมเหมือนเดิมครับ gkwall @gkwall ทางน้องฝ่ายขายทางน้องแอดมินที่จะคอยช่วยตอบช่วยประเมินราคาให้ได้หรือถ้าทางลูกค้ามีแบบมีอะไรอย่างเงี้ยลองส่งมาให้เราประเมินราคาได้ครับผมจะอยู่ที่ไหนจะอยู่เหนือใต้ออกตกเนี่ยเราไปดำเนินการสวิตให้คราวนี้เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆกัน